สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 นะคะก่อนอื่นนะคะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือของเราค่ะก็ได้รับรายงานผลกระทบจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมในพื้นที่ภาคเหนือค่ะก็ได้แก่ที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณคันคลองยมน่านขาดหมู่ 2 หมู่ 5 ตำบลคลองยางค่ะและที่จังหวัดแพร่ค่ะอำเภอหนองม่วงไข่ค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมที่ลุ่มตามริมตลิ่งค่ะจังหวัดน่านอำเภอเวียงสาค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรค่ะและต่อมาค่ะที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงค่ะทำให้ผนังกั้นน้ำบริเวณสะพานสิริปัญญาถูกน้ำกัดเซาะเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและเส้นทางจราจรจนเสียหายค่ะต่อมาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ทำให้แม่น้ำปิงนะคะไหลทะลักเข้ายันทางลอดของภาค 5 ค่ะน้ำท่วมตรงหน้าโรงเรียนพิมานเด็กค่ะและสุดท้ายจังหวัดลำปางอำเภอสบปราบค่ะทำให้แม่น้ำวังเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนค่ะและในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือตอนบนของเราเมื่อวันนี้ค่ะสถานีอุตุนิยมวิทยาเชียงรายเจ้าหน้าที่ก็ได้สำรวจตรวจดูสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเวียงป่าเป้าที่มีน้ำท่วมฉับพลันเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนทำให้เกิดความเสียหายค่ะพร้อมทั้งได้สนับสนุนข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศและพยากรณ์ฝนในระยะสั้นแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ทุกภาคส่วนสามารถวางแผนรับมือสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะลงมาสู่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะโดยที่เมื่อวานนี้ค่ะในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะระดับน้ำในแม่น้ำปิงก็ขึ้นสูงมากเข้าสู่ระดับวิกฤตนะคะและผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือดร.สุกิจเกิดแสงค่ะก็ได้ลงพื้นที่เพื่อสนับสนุนข้อมูลและให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับฝนที่จะมีผลต่อพื้นที่เชิญรับฟังเนื้อหาบางส่วนได้เลยค่ะ
ฝนก็จะเริ่มค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับก็การกระจายตัวอาจจะลงไปถึง 40% ได้นะครับก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มา70พรุ่งนี้60อยู่แต่ ถ้ากรณีที่ฝนจะรุนแรงมากๆอย่างเมื่อวันก่อนอะไรเงี้ยคงไม่ถึงขั้นนะครับ
ต่อมาเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันค่ะ
ในส่วนของสภาพอากาศภาคเหนือของเฮานะครับจากแผนที่อากาศก่อนนะครับก็จะมีลักษณะของร่องมรสุมนะครับหรือว่าร่องฝนกำลังค่อนข้างที่จะแห้งอยู่นะครับก็ยังคงพาดปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเฮานะครับผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำแถวอ่าวตังเกียนะครับแล้วก็ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเฮานะครับก็ทำให้ภาคเหนือนะครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับ70%ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีลักษณะของฝนตกหนักบางแห่งนะครับแต่ว่าปริมาณฝนที่ตกเนี่ยก็จะค่อยๆเริ่มลดลงหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมเช้านี้นะครับภาคเหนือของเราก็ยังคงถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆค่อนข้างที่เยอะอยู่นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับแถวๆรอยต่อแถวๆลำปางนะครับก็ยังคงมีได้อยู่นะครับ ในส่วนของเรดาร์ตรวจอากาศตั้งแต่8 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับก็จะมีกลุ่มฝนนะครับแถวๆเชียงใหม่เฮาลำพูนลำปางนะครับแล้วก็ตอนล่างก็อยู่แถวๆตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับเป็นฝนเล็กน้อยตะอั้นอยู่นะครับคาดว่า สักสายๆก็น่าจะเริ่มลดลงแล้วก็มาแห่งกรรมไปช่วงบ่ายค่ำนะครับจากแบบจำลองฝนรวม24ชั่วโมงนะครับวันนี้เองนะครับภาคเหนือของเราก็อย่างที่บอก70%ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยเฉพาะแถวๆรอยต่อภาคเหนือตอนบนกับตอนล่างนะครับก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้อยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกปริมาณแนวโน้มนะครับก็จะเริ่มลดลงไปนะครับ ในส่วนของวันพุธนะครับฝนก็จะเหลือประมาณ60%ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักก็จะมีแค่แถวๆทางซีกตะวันตกตะอันนะครับก็จะค่อยๆลดลงไปในระยะต่อไปนะครับ อุณหภูมินะครับสูงสุดภาคเหนือตอนบนอยู่ที่29นะครับถึง31องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่23นะครับถึง24องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับ30นะครับสูงสุดอยู่ที่30ถึง32องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดนะครับอยู่ที่24ถึง26องศาเซลเซียสครับ
และสุดท้ายนี้ค่ะภาคเหนือของเราค่ะก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะก็ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและช่วงนี้หลายพื้นที่ก็มีรายงานน้ำท่วมน้ำขังไว้ด้วยนะคะบริเวณที่เป็นพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านหรือเส้นทางการสัญจรค่ะก็ขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะและถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 ค่ะหรือสามารถติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะและสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ